สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel DUCKKINGDOM งาน General Election ครั้งที่ สาม อาจคือการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคสมัยใหม่ของ สี่สิบแปด Group เมื่อเหล่า top member กว่าครึ่งของรุ่นที่ หนึ่ง ตัดสินใจไม่ลงแข่งขันในงานครั้งนี้ เหล่าไอดอลเลือดใหม่ผู้หมายตาตำแหน่งเซมบัตสึ การชิงชัยในสมรภูมิคามิเซเว่นอันดุเดือด และใครที่จะก้าวขึ้นไปสู่อันดับหนึ่งในงาน General Election ในปีนี้ หาคำตอบได้ในวิดีโอนี้ และแน่นอน คอนเทนต์นี้เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของทางช่องเท่านั้น โดยวิเคราะห์รวมๆจากความนิยม ยอดขายสินค้า และอันดับในครั้งที่ผ่านมา และเราก็หวังว่า member ทุกคนจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีในการลงแข่งขันในงานครั้งนี้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง สำหรับการตัดสินใจไม่ลงแข่งขันในงาน General Election ในครั้งนี้ของ Top Member รุ่นที่ หนึ่ง รวมถึงตำแหน่งที่ขาดหายไปของจูเน่ทำให้มีตำแหน่งเซมบัตสึว่างลงจากงาน จี อี ครั้งที่แล้วอยู่ เจ็ด ตำแหน่ง ซึ่งเมื่อมองจากจุดนี้แล้วทำให้โอกาสในการติดเซมบัตสึของเซมบัตสึในครั้งที่แล้วทั้ง เก้า คนอย่างมิวสิกโมบายเนย วี น้ำหนึ่ง ปูเป้ ตาหวาน มินมิน และฟอนต์เรียกได้ว่าสูงมาก ซึ่งอาจพูดได้ว่ากลุ่มนี้แหละ คือกลุ่มที่จะแย่งชิงตำแหน่งคามิเซเว่นแต่ใครที่จะเข้าใกล้คามิเซเว่นมากที่สุดนั้น เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกันอีกที เพราะจุดที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือเหล่าไอดอลทั้งหลายผู้หมายตาตำแหน่งเซมบัตสึและหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่จะส่งผลกระทบให้อันดับต่างๆ เปลี่ยนแปลงจนอาจคาดเดาได้ยาก คือการก้าวขึ้นมาของเหล่า top member จาก ซี จี เอ็ม และ member คนแรกที่เราจะขอพูดถึงก่อนก็คือคณิง หากใครที่เคยไปงานจับมือของ บี เอ็น เค ที่ผ่านมา ทุกคนก็คงจะทราบกันดีว่า เลนที่หนึ่งที่อยู่ซ้ายสุดของงานทุกครั้ง คือเลนของเชอปราง member ที่มีความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของ บี เอ็น เค สาเหตุที่เลนของเชอต้องอยู่ริมสุดนั้น เพราะในหลาย ๆ ครั้งมีแฟน ๆ เข้าแถวรอจับมือเป็นจำนวนมาก จนล้นออกจากเลน ซึ่งการที่เลนอยู่ริมสุดก็ทำให้ทีมงานสามารถจัดการแถวได้สะดวกไม่ต้องไปชนกับเลนอื่น ๆ นั่นเอง แต่ในงาน Two Shot ของอัลบั้ม Waruta People ที่ผ่านมา มีเลนของ member คนหนึ่งที่ Official วางตำแหน่งให้อยู่ในฝั่งขวาสุด และมีแฟน ๆ ต่อแถวรอ Two Shot เป็นจำนวนมากเช่นกัน ซึ่งก็คือเลนของคณิงนั่นเอง การเขียนอันดับที่คาดหวังในตำแหน่งหมายเลขหนึ่งของคณิงอาจคือสัญญาณบ่งบอกว่าในงาน จี อี ครั้งนี้ ถึงเวลาที่ทัพเหนืออย่าง ซี จี เอ็ม จะก้าวข้ามรุ่นพี่อย่าง บี เอ็น เค เราไม่มีความสงสัยในความนิยมของคณิงที่ในวันนี้เพิ่มขึ้นมากกว่า จี อี ครั้งที่แล้วอย่างมาก และการจะเข้าไปสู่อันดับที่ หนึ่ง นั้น คณิงอาจต้องขับเคี่ยวกับ member ระดับท็อปของ บี เอ็น เค อย่าง Music Mobile และเนย ซึ่งก็น่าติดตามมากว่าผลจะเป็นยังไง โดยเมื่อมองจากภาพรวมแล้ว ทางช่องมองว่าอันดับของ KaningCGM ในงาน จี อี ครั้งนี้ คือประมาณอันดับที่ หกถึงสิบ คนต่อมา มามิง ในเวลานี้เราพูดได้เลยว่ามามิงคือ member ที่มีความนิยมเป็นอันดับต้นๆของ ซี จี เอ็ม และมีความสามารถในการทำรายได้ให้กับบริษัทสูงมาก และมามิงก็ค่อนข้างกดดันพอสมควรกว่าจะตัดสินใจลงแข่งขันในวันสุดท้าย และดูเหมือนว่าเหตุผลสำคัญที่มามิงตัดสินใจลงแข่งอาจคือเพื่อให้ได้มีโอกาสในการได้พบเจอกับแฟนคลับอย่างที่ควรจะเป็น เพราะสำหรับวง ซี จี เอ็ม หากใครที่ไม่ได้ลงแข่งขันก็จะไม่ได้เข้าร่วมในงานจับมือที่จะจัดขึ้นของซิงเกิลที่ สิบเอ็ด อันดับที่คาดหวังของมามิงคือการไม่คาดหวังและขอบคุณสำหรับทุกๆการ support แต่อย่างไรก็ตามด้วยจำนวนและพลังเปย์ของแฟนคลับของมามิงที่เราได้เห็นผ่านตากันมาบ้าง ตำแหน่งเซมบัตสึอาจไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปนักสำหรับมามิง ทางช่องมองว่าอันดับของมามิงในงาน จี อี ครั้งนี้ คือประมาณอันดับที่ หกถึงสิบหก ซิตา หนึ่งในเสาหลักของ ซี จี เอ็ม และ member คนแรกของวงที่ประกาศจะเข้าร่วมงานแข่งขัน General Election ในครั้งนี้ ซิตาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแรงกล้า มีความทะเยอทะยานที่จะก้าวไปสู่การเป็น top idol ในการแข่งขันครั้งนี้ดูเหมือนว่าสิ่งที่ซิตาหมายตาอยู่นั้น มีเพียงการเข้าไปยืนในตำแหน่งเซมบัตสึให้ได้เท่านั้น และซิตาก็มีศักยภาพที่จะไปสู่จุดนั้นได้ ทางช่องมองว่าอันดับของซิตาในงาน จี อี ครั้งนี้ คือประมาณอันดับที่ สิบสามถึงยี่สิบ แชมพู center คนล่าสุดของ ซี จี เอ็ม กับเพลง เอเยน พุเรชาอา อีกทีดิ เอเยน พุเรชาอา และแชมพูก็ยังเป็นหนึ่งในสี่ center ซิงเกิลล่าสุดของ บี เอ็น เค อย่าง sayonaracrawl ด้วยพลังบวกและเสน่ห์ของแชมพูทำให้น้องเป็นหนึ่งใน member ที่ใครๆก็รักและเอ็นดู ถึงวันนี้ดูเหมือนว่าแชมพูจะก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักของ ซี จี เอ็ม อย่างเต็มตัว และมีศักยภาพเพียงพอที่จะท้าชิงตำแหน่งเซมบัตสึเช่นกัน ทางช่องมองว่าอันดับของแชมพูในงาน จี อี ครั้งนี้ คือประมาณอันดับที่ สิบสามถึงยี่สิบ Fortune อีกหนึ่งเสาหลักของ ซี จี เอ็ม ที่เรียกได้ว่าเป็น member ที่โดดเด่นด้าน performance บนเวที ไม่ว่าจะเป็นการร้อง เต้น หรือความสามารถด้าน เอ็ม ซี เพลง Chain of Love ที่ Fortune ได้รับตำแหน่ง center อาจเรียกได้ว่าคือเพลงที่เต้นมันและดูสนุกมากที่สุดของ ซี จี เอ็ม และ Fortune มีศักยภาพที่จะสามารถท้าชิงตำแหน่งเซมบัตสึในซิงเกิลนี้ได้เช่นกัน ทางช่องมองว่าอันดับของ Fortune ในงาน จี อี ครั้งนี้ คือประมาณอันดับที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง ออม หนึ่งในเสาหลักของแก๊งปลาเผา ของ ซี จี เอ็ม บทบาทของกัปตันออมที่ผ่านมา คือการ support เหล่าน้องๆในวงให้เหล่าไอดอล ซี จี เอ็ม เติบโตขึ้นสู่การเป็นไอดอลที่น่าภาคภูมิใจ จากงาน จี อี ครั้งที่หนึ่งที่ไม่มีอันดับ สู่งาน จี อี ครั้งที่สองกับอันดับที่ ยี่สิบห้า ผ่านมากว่า สอง ปีในงานครั้งนี้ออมเติบโตและมีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และพูดได้ว่าออมในเวลานี้คือหนึ่งใน top member ของวง ซี จี เอ็ม ดูเหมือนสิ่งเดียวที่คาใจออมอยู่ในเวลานี้ คือการก้าวเข้าไปยืนในตำแหน่งเซมบัตสึ สิบหก คนให้ได้ ซึ่งเราก็คาดว่าออมมีโอกาสที่จะทำได้เช่นกัน ทางช่องมองว่าอันดับของออมในงาน จี อี ครั้งนี้ คือประมาณอันดับที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง พิมพ์ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด น้องพิมพ์เป็นคนที่มีแฟนคลับที่มียอดเปย์สินค้าที่หนักอยู่พอสมควร อาจเรียกได้ว่าเทียบเคียงได้กับกลุ่มเสาหลักของวงเลย รวมถึงเป็น member ที่มีอันดับเลือกตั้งที่ดีที่สุดในครั้งที่แล้ว คืออันดับที่ ยี่สิบสอง น้องพิมพ์เป็นคนหนึ่งที่มีความน่ารักสดใส มีภาพลักษณ์ที่ดีที่เหมาะกับการเป็นไอดอล และแน่นอนว่าพิมพ์ก็เป็นอีกคนหนึ่งเช่นกันที่สามารถท้าชิงตำแหน่งเซมบัตสึได้ ทางช่องมองว่าอันดับของพิมพ์ในงาน จี อี ครั้งนี้ คือประมาณอันดับที่ สิบสามถึงยี่สิบ แน่นอนว่านอกเหนือจากกลุ่ม member จาก ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด เหล่า member ของวงพี่อย่าง บี เอ็น เค สี่สิบแปด ก็ต่างหมายตาตำแหน่งเซมบัตสึในครั้งนี้เช่นกัน และคนแรกที่เราจะขอพูดถึงก่อนก็คือไข่มุก หนึ่งในนาง สิบสอง ที่ยังคงมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น ไข่มุกคือหนึ่งใน member ที่เป็นเสาหลักที่นำพาวง บี เอ็น เค ก้าวมาไกลถึงทุกวันนี้ ความน่ารักสดใสของคุณไข่ยังคงนำพารอยยิ้มมาให้แฟนๆอยู่เสมอ งาน จี อี ในครั้งที่แล้วคุณไข่ได้อันดับที่ สิบเจ็ด ทำให้ได้รับโอกาส center เพลงรองอย่างฮาชิเระเพนกวิน และในครั้งนี้แม้ว่าคุณไข่จะเขียนอันดับที่คาดหวังไว้เพียงอันดับน้อยกว่า สี่สิบแปด แต่แฟนๆทุกคนต่างก็รู้กันดีว่าอันดับที่เหมาะสมกับ member อย่างไข่มุกนั้น มีเพียงตำแหน่งเซมบัตสึเท่านั้น ทางช่องมองว่าอันดับของไข่มุกในงาน จี อี ครั้งนี้คือประมาณอันดับที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด จีจี้ ในเวลานี้ จีจี้ คือ top member ของรุ่นที่สอง ที่จะนำพาวง บี เอ็น เค ก้าวต่อไปในอนาคต และต้องบอกว่าฐานแฟนคลับในเวลานี้ของ จีจี้ มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับงาน จี อี ในครั้งที่แล้ว จีจี้ ได้รับโอกาสต่างๆมากมายรวมถึงการได้โอกาส center ในอัลบั้ม Warota People แม้ว่าโอกาสนี้มันจะมาจากการเป่ายิงฉุบ แต่เชื่อเถอะว่า member แบบ จีจี้ เนี่ย ในเวลาไม่นานก็น่าจะได้รับโอกาส center อยู่แล้ว เพียงแค่โอกาสนั้นมันมาเร็วกว่าที่คาดไว้ก็เท่านั้นเอง และถ้าจะพูดถึง trophy เพียงหนึ่งเดียวที่จีจี้ยังไม่เคยได้รับ ก็คงเป็นการเข้าไปยืนในตำแหน่งเซมบัตสึในงาน General Election เท่านั้นแหละ และเราก็หวังว่าจีจี้จะได้รับผลการแข่งขันที่ดีเช่นกัน ทางช่องมองว่าอันดับของจีจี้ในงาน จี อี ครั้งนี้ คืออันดับที่ สิบเอ็ด ถึง สิบแปด สตางค์ สตางค์คือ member ที่เริ่มฉายแววและใกล้เคียงกับการที่จะขึ้นไปยืนเป็น top member ของวง สำหรับในงาน จี อี ครั้งนี้อาจพูดได้ว่าสตางค์เป็น member ที่ต้องการตำแหน่งเซมบัตสึมากที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะ member กลุ่มที่มีลุ้นคนอื่นๆ ต่างก็เคยเป็นเซมบัตสึมาแล้ว หรือทาง ซี จี เอ็ม หากไม่ติดก็ยังมีซิงเกิลของตัวเอง แต่กับรุ่นที่สองที่กำลังจะก้าวขึ้นมาอย่างสตางค์นั้น เมื่อมองซิงเกิลหลังซิงเลือกตั้งคือซิงเกิลที่ สิบสาม เป็นต้นไป การแข่งขันในเซมบัตสึจะสูงขึ้นอย่างมาก เพราะจะเป็นซิงเกิลที่มี member รุ่นที่สามก้าวเข้ามาในพื้นที่เซมบัตสึอย่างเต็มตัว และน่าจะหลายคนด้วย ดังนั้นหากแฟนคลับสามารถพาสตางค์ติดเซมบัตสึในงาน จี อี ในครั้งนี้ได้ ก็จะเป็นสารที่ส่งไปถึง Official ว่าสตางค์มีความสามารถในการทำรายได้ให้กับบริษัทนั่นเอง และเราก็คิดว่าสตางค์มีโอกาสที่จะเข้าถึงตำแหน่งเซมบัตสึได้เช่นกัน ทางช่องมองว่าอันดับของสตางค์ในงาน จี อี ครั้งนี้ คืออันดับที่ สิบเอ็ด ถึง สิบแปด ผักขม ผักขมเป็นอีกคนหนึ่งที่จะก้าวเข้ามาเป็นเสาหลักของ บี เอ็น เค ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นผักขมค่อนข้างชิวๆกับอันดับต่างๆในวง เพราะผักขมเองก็เคยให้สัมภาษณ์ว่า ตนเองมีความสุขที่ได้อยู่ในช่วงอันดับกลางๆ อันดับที่พอดีกับตัวเอง ไม่กดดันมากเกินไป แต่ลึกๆแล้วเชื่อว่าแฟนๆก็อยากจะเห็นผักขมในตำแหน่งเซมบัตสึกันทั้งนั้น และอันดับที่คาดหวังของผักขมในครั้งนี้ก็คือตำแหน่งเซมบัตสึที่แฟนๆอยากเห็นนั่นเอง และเราก็เชื่อว่าผักขมมีโอกาสที่จะชิงตำแหน่งเซมบัตสึมาได้เช่นกัน ทางช่องมองว่าอันดับของผักขมในงาน จี อี ครั้งนี้ คืออันดับที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง สุดท้ายการลงแข่งขันในงาน General Election เป็นเรื่องของโอกาส หาก member ตัดสินใจที่จะเลือกคว้าโอกาสนั้น คิดว่าทุกคนก็น่าจะได้รับผลลัพธ์ที่ดี ผลลัพธ์ที่ดีอาจไม่ใช่อันดับที่ตัวเองคาดหวัง แต่คือความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่จะนำพาเหล่าไอดอลไปสู่เส้นทางใหม่ๆ ในอนาคตไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนสนุกกับ General Election ครั้งนี้ให้เต็มที่ก็แล้วกัน ตอนต่อไป บทโหมโรงงาน General Election Part สอง สมรภูมิคามิเซเว่นอันร้อนระอุ ติดตามได้เร็วๆนี้ที่ Channel DUCKKINGDOM